สรุปข่าวสารของเล่นประจำวัน ถ้าเพื่อนไม่มีเวลาเดี๋ยวผมจะมาป้ายยาให้ฟังครับ มาเริ่มที่งาน Limited ACG ฮ่องกงปี สองพันยี่สิบห้า กันต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นสรุปรวมของตัว Action Figure ของ Hot Toys นะครับ โดยเริ่มจากตัว หนึ่งต่อหก Action Figure จาก Death Stranding สอง on the Beach เป็นตัวของ Sam Porter Bridges นะครับ จะมีทั้งหมด สาม เวอร์ชันนะ จะมี Artisan Edition ตัวนี้เนี่ยจำกัด สี่พัน ตัวทั่วโลกนะครับ ราคา สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็จะมี Deluxe Version ราคา สองพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็จะมีตัวเวอร์ชันปกตินะครับ ราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง ต่อมาจะเป็นตัว Joker Bank Robber Version นะครับ จะมีขาย สอง แบบ จะเริ่มจากตัวของ Artisan Edition จะจำกัดจำนวน ห้าร้อย ตัว ราคา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็จะมีเวอร์ชันปกติ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง ต่อมาเป็นตัว Robo Chain นะครับ ราคา สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็ตัว RoboCop ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็ Iron Man Mark สาม Armor Suit Up Version ราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง Superior Iron Man ราคา สองพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง ต่อมา Alien Big Cap สองจุดศูนย์ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็สุดท้าย Kamen Rider วี สาม ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง ต่อมาเป็น Bandai นะครับ งาน Link Traveler Mobile Suit Gundam G-Quak เป็นเซตมาชูและเนียน ราคา แปดพัน เยน ออกเดือน สิบสอง แล้วก็ต่อมาเป็นเซตเสริมของ Link Traveler นะครับ เป็นตัวมาชู Coordination Set ราคา แปดพัน เยน ออกเดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ต่อมาเป็น goodsmilecompany นะครับ พามาเทีย โทกิฮะไม ราคา แปดพันห้าร้อย เยน ออกเดือนสี่ ปี สองพันยี่สิบหก Frame Toy ตัวของกูเลนลากัน ราคา สี่หมื่นห้าพัน เยน ออกเดือนห้า ปี สองพันยี่สิบหก takaratomy ตัว เอช เอ็ม เอ็ม Series หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง Salamander ราคา สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เยน ออกเดือน สิบสอง maxfactory หนึ่งต่อเจ็ด สเกล ฮานาโกะ Swimming Suit Version ราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เยน ออกเดือนแปด ปี สองพันยี่สิบหก และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารวงการของเล่นอย่าลืมติดตามช่อง ทู เจ บี Toy Collection ของพวกเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ